วันนี้เรามาเก็บลิ้นจี่กันนะคะ
ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะ
โอ้มันเยอะแยะมากเลยไอ้ ใช่เปล่า ชิมแล้วเป็นไงเมื่อกี้ชิมแล้วอ่ะ ชิมแล้วอร่อยหรือเปล่า
มันเป็นผ้าใด ที่ขอไหม
วันนี้อากาศกำลังพอดี เรามาเก็บลิ้นจี่กันนะคะ
ปี
นี้บ้านพี่อุ้งอิงลูกลิ้นจี่ก็ดกเหมือนเคยค่ะ
มันลูกแดงแล้วใช่ไหมคะ พร้อมเก็บแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นลิ้นจี่ที่เราปลูกเองไม่มีสารเคมีด้วยนะคะ ตอนนี้บ้านพี่อุ้งอิงลิ้นจี่ก็เริ่มแดงแล้ว เดี๋ยวเราก็มาเก็บลิ้นจี่มาไว้กินเองแล้วก็ไปแบ่งเพื่อนข้างบ้านด้วยค่ะ พี่อุ้งอิงว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะ มันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะ
ที่บ้านของเรามีผลไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีผักและผลไม้ที่ปลูกกินเองได้ด้วยค่ะ ไม่ได้ซื้อทุกอย่างที่ตลาดและปลอดสารเคมีด้วยค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงก็ดีเหมือนกันนะคะ มันคือศิลปะของการใช้ชีวิตอย่างรู้คุณค่า ไม่เยอะไปไม่น้อยไป ใช้ชีวิตให้สมดุล มีพอกินพอใช้เก็บให้เป็นและรู้จักแบ่งปันเมื่อถึงเวลาค่ะ ในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็ว ความพอดีคือเกราะป้องกันจิตใจนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงคือความอยู่รอดอย่างหนึ่งค่ะ ความพอเพียงไม่ใช่ความหยุดฝันนะคะ แต่คือการเดินอย่างมั่นคง บนพื้นฐานของความพอดีค่ะใครอยากชิมลิ้นจี่มาชิมบ้านพี่อุ้งได้เลยนะคะ รอบนี้พี่อุ้งอิงก็จะเก็บที่มันสุกพร้อมทานก่อนนะคะ รอบต่อไปก็เหลือให้เก็บอีกเยอะแยะเลยค่ะ รอบต่อไปพี่อุ้งอิงจะปีนขึ้นไปเก็บลิ้นจี่ให้ทุกคนกินเลยนะคะ พี่อุ้งอิงขอตัวไปเก็บลิ้นจี่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ